บา
เออเอาได้เลย
อ่ะเปรียบเหมือนกับว่าเรียนเนียนเนี่ยเรียน
ได้วิธีดิ
อืม
เออ
อ่าอันนี้ไม่ต้องโจรู้นะ
อันนี้ไม่ต้องเจอรูกันแบบว่ากลุ่มๆเหมือนกับเป็นเบียร์อะไรเป็นนั้น
อืม
นี่เบียร์เลย
นมเบียร์นมนม
เบียร์นมบา
นมบา
อันนี้เบียร์เดี๋ยวเขาเหยียกตายาย
อืม
อืมบางคนก็ว่าใส่ง่ากันนั่นจะมีง่าข้าวข้าวอ่ะ
อันนี้ติดทุกแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียว
เอออันนี้ทุกแล้ว
อืม
เป็นแป้งข้าวเหนียวผสมน้ำตาล
ใส่งากันนะ
ใส่ง่ากัน
อืม
อ๋อ เอออันนี้ในกระทะ มันต้องพลิกไปพลิกมา
พลิกเลยมันจะลอย
ไม่
มันพลิกพลิกกลับด้านเลย
อืม
ไอ้ไอ้ที่ตรงตรงข้างมันได้เหมือนกัน อืม มันจะลอยตัวเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็ขนมประเพณีเดือนสิบเหมือนกัน ขนมบ้า
มันอย่างไรนุ่มแลนี่ก็จะขนมบา
อ๋อ
แต่จิ๊บมันมีแต่นมเตียนโพงลา
นุ่ม
นมบานมเบซ้ำ
นุ่มเตี้ยนั้นก็ว่ามอน ลานป้าป้าหนุ่มป้าอม
อืม
อันนี้แหละเบียร์
อันนี้เบียร์
อ๋อ
อืมตาดงใจป่าไอ้ตายายใจเมืองนู้ใช่ เรื่องจากข้องคนจีน
อืม อยากโตเลยครับ
อืมมันใช่ลงไปแล้วนะครับ
อืม